แกะกล่องรีวิว Air Hitachi PH13 แกะกล่องรีวิววันนี้เราจะมาแกะกล่องและทดสอบประสิทธิภาพของ Air Hitachi PH13 ที่บ้านลูกค้ากันไปเลย หน้าตาของคอยล์เย็น Air Hitachi PH13 ส่วนนี้ก็คือคอยล์ร้อนของ Air Hitachi PH13 เราจะทำการทดสอบห้องที่กว้าง 4.5 เมตร คูณ 3.9 เมตร เท่ากับ 17.55 ตารางเมตร หลังจากที่เราทำการติดตั้งคอยล์เย็นและคอยล์ร้อน เราก็จะทำการทดสอบประสิทธิภาพเลย โดยการทดสอบ 3 อย่าง 1. จับเวลาในการทำความเย็น จากอุณหภูมิ 29.1 ภายใน 20 นาทีจะลดลงเหลือกี่องศา เริ่ม 2. ดูความชื้นสัมผัสจาก 45 3. เช็คความดังของเครื่องด้วยเครื่องวัดเดซิเบล ตอนนี้เราก็ตั้งรีโมทแอร์ไปที่ 23 องศา และตั้งค่าความแรงลมที่เบอร์ 4 เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะเร่ง speed คลิปไปอย่างรวดเร็ว ระหว่างนี้เรามาดูสเปคของแอร์เครื่องนี้กัน Air Hitachi PH13 เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ มีขนาด 12,100 BTU ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Cascade Vector จึงทำให้อุณหภูมิคงที่และประหยัดไฟ อัตราค่าไฟโดยเฉลี่ยเปิดต่อเนื่องตลอดทั้งปีอยู่ที่ 8,631 บาท ใช้น้ำยาทำความเย็น R32 เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีระบบ Powerful เมื่อกดสั่งงานที่รีโมท เครื่องจะทำงานเต็มกำลังเพื่อลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วไปถึง 16 องศา เพื่อให้ทันใจในวันที่เร่งรีบ ระบบ Refresh Mode ลดความชื้นในอากาศ และลดความเย็นลงไปอีก 3 องศาทำให้อากาศสดชื่น และยังมีระบบ Silent Mode เมื่อกดแล้วจะทำให้แอร์ทำงานเบาเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับการพักผ่อน และระบบล้างแอร์ Frost Wash เพื่อชำระล้างแผงคอยล์เย็น โดยสร้างเกล็ดน้ำแข็งที่แผงคอยล์เย็น และละลายตัวเองไปพร้อมกับฝุ่นละอองและสิ่งสกปรก จึงทำให้มั่นใจทุกครั้งที่หายใจ และยังประหยัดค่าล้างแอร์ แอร์ Hitachi รุ่นนี้มีระบบกรองอากาศถึง 2 ชั้น 1. แผ่นกรองดักจับฝุ่นสแตนเลสฟิลเตอร์ที่มีความทนทาน สามารถดักจับฝุ่นได้ถึง 99% 2. แผ่นกรองนาโนไทเทเนียมที่เคลือบสารสกัดวาซาบิจะทำให้ลดการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรียที่อาจเกิดขึ้นในคอยล์เย็นและยังสามารถยับยั้งไวรัสไข้หวัดใหญ่และไวรัสโควิดได้ถึง 99.9% รับรองผลการทดสอบจากสถาบันชั้นนำจากญี่ปุ่น ส่งลมแรงได้ไกลถึง 12 เมตร ด้วยบานสวิง Long Air Flow มั่นใจด้วยวัสดุที่มีคุณภาพแผ่นครอบแผงวงจรที่ทำจากโลหะเพื่อป้องกันการติดไฟ แผงคอยล์ร้อนที่ทำจากวัสดุทองแดง และเคลือบสารกรีนฟิน เพื่อยืดอายุการใช้งานได้ถึง 3 เท่า มีวงจรป้องกันไฟกระชากได้ถึง 420 โวลต์ให้มั่นใจในความทนทานของวัสดุต่างๆ ของแอร์เครื่องนี้ เราลองมาวัดค่าเดซิเบลของแอร์เครื่องนี้กัน เมื่อเปิดพัดลมแอร์ไปที่เบอร์ 1 และให้บานสวิงส่งลมมาชนกับเครื่องวัดเดซิเบล ค่าเดซิเบลจะอยู่ที่ 28 ถึง 34 และเมื่อปรับพัดลมแอร์ไปที่เบอร์ 4 ค่าเดซิเบลจะอยู่ที่ 40 ถึง 60 และตอนนี้ก็จะครบ 20 นาทีพอดี เรามาดูค่าอุณหภูมิที่ลดลงจาก 29.1 ลดลงเหลือ 25.5 ความชื้นสัมผัสจาก 45 เหลือ 43 ขอบคุณที่ติดตามจนจบ ท่านสามารถแนะนำในคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้ครับ